นะครับ วันนี้กุมารน้อยออนทัวร์นะครับ จะพามาดูนะครับยังร้อนนะครับ เดินมาเข้าห้องน้ำยามค่ำคืนนะครับ ไม่รู้ตัวอะไรอยู่ใต้หลังคานะครับ ตัวแดงๆครับ ตามมาดูกันนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ว้าย ยังใหญ่นะครับ มันคือตุ๊กแกนั่นเอง โอ้ยังหลอนครับตอนแรกครับ นึกว่าอะไรครับตาแดงๆครับ ข้างน้ำเชิง ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเคลียร์ครับ